สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วย่าจ๋าคนเก่าคนเดิมเอา มาค่ะพี่น้องเติมกันมา มาเอาเป็น EP 3ค่ะพี่น้องค่ะ สิพาชมกันไปชมกันไป คุณนะ พายุเห็นข่าวๆว่าพายุหิมะมันสิมาพี่น้องมันสิมาถล่มมื้อคืนมัน มาโดยที่ว่า เลิกงานพอดีพอดีมาฮอดบ้านเสียงลมพัดนี่ดังวิววิววิวพุ่นเด้พี่น้องค่ะ เสียงลมพัดมันเป็นธรรมดาค่ะแม่นอยู่บ้านเฮาอันเฮือนซ่านบ้านซ่องบ้านเฮานี่ปลิวพังไปพุ่นละพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าฮู้อยู่ว่าประเทศเขาเจ้าเป็นจั่งซี้เขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดให้มันแน่นหนาถาวรเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งเมฆหมอก เมฆหมอกมาบังเมฆหมอกมาบังพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ บ่สิพาไป พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน ว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดมันสิเป็นจั่งใด ถ้าจะลืม พี่น้องมันก็สวยงามอยู่แต่ว่ามันก็หนาว มันก็ต้องอดต้องทน ต้องสู้ เพิ่นน่ะรถตักหิมะเด้อพี่น้องรถเกรดหิมะ ถนนหนทางเขาเจ้าสิวางหินเกลือพุ่นน่ะรถเกรดหิมะเขาเจ้าก็มีรถส่วนตัวแล้วเขาเจ้าก็เกรดอันเอาผานเกรดหิมะใส่ข้างหน้าเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องได้ลงทุนซื้อ ไอ้ผานเกรดหิมะพร้อมใส่ทางหน้ารถเนาะ ซึ่งเขาเจ้ามีบ้านอันมีบริษัทมีบ้านอัน โรงงานมีนี่เขาเจ้าเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่งรั้วบ้านเขาเจ้า ก็เต็มไปด้วย เด็กน้อยก็มักละพี่น้องเพราะว่าซื้อเขาเจ้าต้องซื้อกระจาด มาให้ลูกให้เต้านั่ง Vilken het hela eller?
Nej, de köpa.
De gillar stora.
คลิปนี้ก็บ่มีสาระอีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาเบิงพาพี่พาน้องมาเลาะเบิงผุนงามบ่ค่ะพี่น้องต้นสน งามบ่คะพี่น้องคะพุ่นน่ะ ต้นสนหิมะเกาะเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเลาะเบิงหิมะพี่น้องเพิ่นยังว่ามันสิถล่มมาอีกอยู่ยังสิหลายไปอีกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องพาน้องมาชมวิวสวยๆค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ หน้าเทศกาลหิมะมันเป็นจั่งใด บัดช่วงใบไม้ผลิใบไม้ป่งใหม่ๆมันเป็นแบบใดช่วงฤดูใบไม้สิร่วงมันเป็นแบบใดกับพี่น้องเอาตามฤดูกาลมาให้พี่ให้น้องชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีสาระอีหยังหลาย <laughs> แต่ละประเทศก็มีอยู่หิมะมีเบิดซุหม่องแต่ว่าอยู่นี่มันมีบัดแม่จ๋าก็เลยว่าก็ถ่ายเอาแต่อยู่บ้านถ่ายเอาแต่อยู่ใกล้ๆก็ได้อยู่ก็เลยพาพี่พาน้องมาชมวิวตามถนนหนทาง ตามแต่ละหม่องแต่ละบ่อนไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ลงค่ายลงคอยมาแล้วลงคอยมาแล้ว ลงภูเขามาแล้ว นี่มาฮอดช่วงระยะป่านี่อยู่ข้างบนผัดบ่หลายปานใดพี่น้องแต่ว่ามาติดอยู่ข้างล่างป่าต่ำๆนี่ต้นไม้ข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ นี่ติดมาแล้วนี่ ผัดมีติดอยู่ข้างล่างอยู่เลาะริมทางค่ะพี่น้องค่ะแต่อยู่ข้างบนผัดบ่ค้างผัดมาค้างอยู่ต่ำๆนี่พี่น้องเนาะ โอ้นี่ก็แปลกคือกันแทนที่มันสิค้างอยู่ข้างบนเด้พี่น้องว่าบ่ นี่ล่ะก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าก็ซ่อมเอานี่อยู่ข้างบนบ่ยอมค้าง มาค้างอยู่ต่ำ มาค้างอยู่ล่างสุดแหมค่ะพี่น้องคะ นี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่อยู่ยอดเพิ่นผัดบ่ค้าง เพิ่นผัดมาค้างอยู่ตรงกลาง เพราะว่าเพิ่นมาพร้อมกับหยังเพิ่นมาพร้อมกับน้ำค่ะเมื่อคืนค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ สวยงามเพิ่นมาพร้อมกับน้ำ มาพร้อมกับลมมาพร้อมกับอันหิมะเมื่อคืนนี่ ลมฝนหิมะเพิ่นสิว่าดินน้ำลมไฟแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะพุ่นน่ะขาวๆแม่นเด้อค่ะพี่น้องคะสักตาปะปะเด้อ พุ่นน่ะพี่น้องงามบ่พี่น้องคะ พุ่นน่ะโอ้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พี่น้องมาเบิงมาชมอันแต่ช่วงระยะนี้ผัดมีค้างสวยงามค่ะพี่น้อง มันสิเป็นบางช่วงบางช่วงตอนลมมามันสิพัดออกจากต้นใหญ่มาสิมาค้างอยู่ต้นต่ำๆมั้งพี่น้อง คันลมบ่แห้งนี่อันมันก็สิค้างเต็มต้นใหญ่เบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง ย่าจ๋าพามาเลาะ หาคลิปให้พี่ให้น้องชมนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาให้ชมนำหิมะ ชมหิมะนำค่ะพี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ